สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ นี่ฮะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จสามชั้นนะครับ อันนี้จะเป็นของวัด พรหมสุวรรณสามัคคีนะครับ อันนี้ใช้ เนื้อหามวลสารเดียวกับสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับ แล้วก็เข้าพิธีเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เป็นเข้าพิธีร่วมนะครับ แล้วก็ ใช้ เนื้อหามวลสารเดียวกับ รุ่น สมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับ นี่นะ เนื้อขาวนะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะ นี่ นี่ปั๊มตายางไว้นะครับ เนื้อหาเหมือนสมเด็จวัดระฆังร้อยปีเลยนะครับ อองค์นี้ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เปิดไปที่ สองร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะ เหมือนวัดระฆังเลยนะครับ ดูด้านหลังเนี้ย นี่นะครับ สองร้อยบาทนะครับ มีกระเทาะตรงมุมนี้นะ ใช้แทนสมเด็จวัดระฆังร้อยปีได้นะครับ อองค์ต่อมาจะเป็น พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ อันนี้เนื้อหาดีมากนะ น่าจะเป็นเกจิอาจารย์นะครับ นี่นะ ดูเนี้ย ไม่มีหักซ่อมนะครับ ตรงนี้นะ มี <coughs> ตามสภาพนะครับเตาะตามมุมตามอะไรอย่างเงี้ยนะ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะ เป็นพิมพ์พระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่สองร้อยบาทนะครับ อองค์ต่อมานี่เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ อันนี้จะเป็นของพระอาจารย์ ดีเลกนะฮะถ้าจำผิดอะ วัดหนองทรายนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ นี่นะ เดินหากันเป็นพันนะครับตรงนี้นะ นี่นะ สวยนะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่ วัดหนองทรายนะครับด้านหลังเป็นยันนะฮะ สภาพเดิมๆเลยนะครับ อองค์นี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่สายนี้เล่นหาก็เป็นพันนะครับ อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญพระชินราชนะครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นี่นะ ที่ระลึกนะ สวยนะครับกระไหลทองนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดนะครับได้มีเรียกว่าสามองค์นะครับองค์แรกนะ นี่ องค์นี้มีเป็นปิดทองนะครับองค์นี้นะครับ เป็นของพระครูใบดีกาขาวนะครับ วัดช้างให้นะครับเป็นน้องชายของหลวงปู่ทิมนะครับไอ้หลวงพ่อทิมนะครับ หลวงพ่อทิมวัดช้างให้นะครับ เนี่ยที่สร้างหลวงพ่อทวดปี เนื้อว่านนะครับ นี่นะ มีทั้งหมดสามองค์นะครับ นี่นะ นี่นะถ้ารับองค์เดียวนี่ เอา องค์ละร้อยเก้าสิบนะครับถ้า รับบทนี้นะครับ เอาสี่ร้อยนะครับบทนี้นะครับ อ่า ถ้าบูชาองค์เดียวนะร้อยร้อยเก้าสิบบาทนะครับ วันนี้เอาสามไอ้สี่ร้อยนะครับ นี่ดูที่องค์นี้ นี่ ถอดพิมพ์ มาจากปี ศูนย์ห้านะครับนี่นะฮะ ออกให้บูชาประมาณปีหนึ่งสามนะครับเป็นเนื้อดินนะ เนื้อดินเผานะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ อองค์ต่อมานี่จะเป็น พระผงของขวัญนะหลวงพ่อดูวัดสแกนะครับนี่นะ เป็นพระผงประทานพรนะครับ นี่นะ หลวงพ่อดูวัดสแกนะครับ องค์นี้เอาแค่ร้อยแปดสิบบาทนะครับองค์นี้นะครับ องค์ต่อมานี่จะเป็น พระสมเด็จคะแนนแขนกลมนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะ เห็นไหม ผสมมวลสารเก่าบางขุนพรหมนะครับ เห็นมวลสารเก่าเป็นเม็ดๆนิดนะฮะ นี่นะนี่เห็นไหมนะ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับนี่นะคะแนนแขนกลมวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ อองค์ต่อมานี่จะเป็น ซุ้มกอจิ๋วนะครับนี่นะ น่าจะเป็นกุกำแพงเพชรนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจับกล้องใหม่นะ นี่ องค์นี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับองค์นี้นะครับนี่นะซุ้มกอจิ๋วนะครับ น่าจะเป็นกุของกำแพงเพชรนะครับสองร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมาเนี่ยเป็นเหรียญ พระอาจารย์เหล็กนะเล็กนะ พระอาจารย์เหล็กนะฮะ เนี่ยเหรียญเหรียญ คนที่สร้างเหรียญวชิราชเมื่อกี้นะฮะรายการที่สามนะฮะ นี้ วัดหนองทรายนะครับสุพรรณบุรีนะครับ มีโค้ดด้วยนะครับเนี่ย ปีเดียวกันนะครับสองสี่สองห้าหกหกนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ที่สองร้อยบาทนะครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับช่องทางการติดต่อช่องนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนและการใดนะครับสามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ